สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนที่บอกไว้นะครับก็จะพยายามทำคลิป ออกมาเรื่อยๆนะครับทุกสัปดาห์นะครับทุกสัปดาห์นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเหมือนกันนะครับว่าเราจะได้ เหรียญอะไรมาเช่ามาแล้วพอจะทำคลิปได้ไหมนะครับโอเคนะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ เช่าซื้อไปหลายเหรียญอยู่นะครับซื้อขายไปหลายเหรียญอยู่นะครับก็ถ่ายคลิปไว้บ้างไม่ได้ถ่ายคลิปไว้บ้างนะครับวันนี้ก็เลยพอมีเวลาว่างนะครับก็เลย ก็ว่าจะทำคลิปสักสองเหรียญละกันนะครับสองเหรียญละกันนะครับก็คือเหรียญรุ่นสี่ เหรียญรุ่นสี่หลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นสี่สิบเจ็ด อ่าเหรียญรุ่นสี่สิบเจ็ดนะครับอัปปากาชุบนิกเกิลนะครับก็เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะมีราคาอยู่พอสมควรนะครับอาจจะไม่มากแต่ก็มีราคานะครับ เหรียญรุ่นสี่เนี่ยมีหางชี้กับหางนอนนะครับหางชี้กับหางนอนมีบล็อกอัปปาก้าด้วยนะครับดังนั้นก็ราคาก็ดูดีๆนะครับดูดีๆอัปปาก้าก็จะแพงหน่อยนะครับหางชี้กับหางนอนก็ราคาก็จะพอๆกันนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกอัปปาก้าเนื้ออัปปาก้าหรือว่าทองแดงบล็อกอัปปาก้าก็จะมีราคาแพงหน่อย นะครับตอนนี้ <coughs> ตัวที่อยู่ ในมือผมตอนนี้เป็นบล็อก ทองแดงนะครับเป็นบล็อกทองแดงนะครับเป็นทองแดงสอเสือ หางชี้นะครับหางชี้สอเสือสอเสือหางชี้นะครับก็คือตัวรุ่นสี่สอเสือก็จะหางชี้ๆแบบนี้ นะครับหางก็จะชี้ขึ้นไปถ้าเป็นหางนอนตัวหางสอเสือก็จะนอน นะครับต่างกันแค่ตรงนี้นะครับต่างกันแค่ตรงนี้ส่วนบล็อกอัปปาก้าก็จะมีเส้นเส้นขีดนะครับเส้นขีดจากตัวภูธรพิทักษ์ลงมาหา เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ก็จะมีตรงนี้อันนี้เป็นบล็อกธรรมดาไม่ใช่บล็อกอัปปาก้านะครับ สภาพก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับยังโอเคอยู่ใช้ได้นะครับใช้ได้ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาท นะครับอ่า คราวนี้ แยกบล็อกอีกอันนึงนะครับถ้าเป็น หางชี้ หางชี้นะครับหางชี้ตัว สอเสือหางชี้เนี่ยตัวคำว่าวัดป่าภูธรพิทักษ์เนี่ยตัว สบฤษีเนี่ยกับตัวกาลันจะจะตรงกันจะตรงกันนะครับแต่ถ้าเป็นหางนอนหางนวลหางนอนเนี่ยตัวสบฤษีกับตัวกาลันตัวกาลันจะขยับเยื้องออกมาหน่อยนึงก็จะตรงบล็อกนะครับตรงบล็อกก็คือแยกได้เลยนะครับก็คือดูที่หางด้วยดูตรงนี้ด้วย ดูตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นหางชี้ตัวสบฤษีตัวกาลันก็จะตรงกัน นะครับแต่ถ้าเป็น หางนอน อ่าถ้าเป็นหางนอน หางนอนสบฤษีกับกาลันก็จะขยับ หนีกันนิดนึงนะครับหนีกันนิดนึงนะครับหนีกันนิดนึง นะครับอ่าเห็นไหมครับ นี่นะครับสบฤษีกับตัวกาลันนะครับถ้าเป็นอันนี้เป็นหางชี้จะตรงกันนะครับถ้าเป็นหางนอนตัวกาลันเขาจะเยื้องถอยหลังมาอยู่นิดนึงถอยหลังมาอยู่นิดนึงแถวๆนี้นะครับคราวนี้มาดูตัวตัด ตัวตัดนี่ดูตัวตัดนี่จบเลยเป็นเอกลักษณ์มากนะครับเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับพลิกดูปุ๊บตรงนี้เลยนะครับ ห้านาฬิกาหกนาฬิกานะครับห้านาฬิกาหกนาฬิกา แบบนี้เลยนะครับต้องได้แบบนี้นะครับต้องได้แบบนี้สำหรับรุ่นสี่นะครับต้องได้แบบนี้เลยนะครับ อ่าถ้าได้แบบนี้เราจบสบายใจได้ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนอนหลับฝันดีได้เลยนะครับนอนหลับฝันดีได้เลยนะครับนี่นะครับอ่านะครับให้ชมนะครับ อ่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจริงๆก็ทำไปหลายหลายคลิปแล้วแหละก็ถือว่าเป็นการทบทวนกันละกันตัวผมเองผมก็เป็นการทบทวนตัวเองด้วยว่า อ่ายังมีความจำดีไหมยังมีความจำดีไหมนะครับยังมีความจำดีไหมนะครับก็ทำคลิปทีนึงก็เหมือนทบทวนตัวเองด้วยว่าอ่ามันต้องดูตรงไหนบ้าง นะครับถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็นรุ่น สี่สิบเจ็ด นะครับ รุ่น สี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นพิมพ์หน้ารุ่นเก้าแต่จริงๆก็ก็คนละบล็อกคนละบล็อกนะครับก็เป็นทำบล็อกเรียนแบบรุ่นรุ่นเก้าเพราะว่าหน้ารุ่นเก้าได้รับความนิยมใช่ไหมครับ รุ่น สี่สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพอดีเปิดแสงไฟนะครับผิวเปิดแล้วแหละนะครับ เนื้อข้างในจะต้องเป็นอัลปาก้าอัลปาก้านะครับสีขาวๆเหลืองๆหน่อยนะครับขาวๆเหลืองๆนะครับอ่าแล้วก็จะมีผิวอัลปาก้า เคลือบไว้ก็คือทำผิวอัลปาก้าก็คือเอาอัลปาก้าแล้วก็มาชุบ ชุบนิกเกิลเลยนะครับชุบนิกเกิลนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับบางทีถ้าเจอเหรียญแบบนิกเกิลสวยๆก็คือผิวเปิดเล็กน้อยเขาอาจจะมีไปทำเคลียร์ผิวมาก็คือชุบนิกเกิลทับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เหรียญเกิดความสมบูรณ์มากขึ้นนะนั่นก็ต้องระมัดระวัง ครับเหรียญรุ่นรุ่นนี้ดูตรงไหนนะครับดูตรงไหนเนี่ยส่วนตัวผมนะครับผมจะดูดูรูปหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยดูผิวดูอะไรแล้วผมจะดูตรงตรงฟันนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นขีดไหมครับ ขีดตรงว่าฟันนะครับก็จะมีขีดเห็นไหมครับ นะครับจะมีขีด นะครับจะมีขีดเนี่ยนะครับมองตรงนี้ก็เห็นนะครับขีดเส้นหนึ่งขึ้นมาจึ๊กหนึ่ง จึ๊กหนึ่งเลยนะครับคมๆแหลมๆนะครับอ่าเห็นไหมครับ จะมีอยู่จึ๊กหนึ่งลงมาตรงนี้นะครับอ่า นะครับตรงคำว่าฟันนะครับตรงคำว่าฟันครับ เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ พลิกมาด้านหลัง พลิกมาด้านหลังดูตรงไหนอีกนะครับอ่าก็ดูเป็นอัฐบริขารเป็นยันอะไรปกตินะครับเป็นปกติดูความเก่า ส่องอีกนิดนึงเห็นไหมครับ ในวงกลมในวงกลมจะมีเนื้อเกินออกมา ในวงกลมนะครับ จะมีเนื้อเกินออกมา เนื้อเกินออกมานะครับแหลมแหลมติ้งติ่งหนึ่งนะครับแหลมแหลมติ่งหนึ่งอยู่นะครับอ่าแล้วสองอันนี้คือรุ่น สี่สิบเจ็ด นะครับรุ่น สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบเก้า ถ้าเป็น สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า จะมีโค้ดโค้ดมงกุฎครอบดาวนะครับแล้วก็มีดาวสองดวงแล้วก็มีมงกุฎ อ่าจริงๆก็ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ก็เป็นบล็อกหน้าหลังตัวเดียวกันแต่เพียงแต่ว่า สี่สิบเก้า ก็มีดอกจัน อ่าโค้ดมงกุฎครอบดาวตอกอยู่แค่นั้นเองนะครับส่วนเนื้อหาอื่นๆก็ดูนะครับดูความเป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับอ่าดูนะครับ ครับดูผิวพรรณนะครับอันนี้นิกเกิลสีเงินเงินข้างบนนี่คือนิกเกิล พื้นเหรียญสีเหลืองๆเนี่ยคืออัลปาก้านะครับก็คือสมัยก่อนเวลาเขาชุบเนี่ย เขาได้อัลปาก้ามาปั๊มอัลปาก้ามาก็ชุบเลย ชุบนิกเกิลให้ขึ้นเงาเงาเพราะอัลปาก้ามันจะด้านๆหน่อย อ่าสีมนๆหน่อยนะครับพอชุบนิกเกิลปุ๊บอ่าก็จะเงาเงาขึ้นมาก็จะสวยดีนะครับก็เลยเป็นอัลปาก้าชุบนิกเกิลแต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นอัลปาก้าชุบนิกเกิลเนี่ยเขาจะ เขาจะมีถ้าเป็นชุบนิกเกิลทั่วไปนะครับก็จะมีการรองผิวรองผิวทองแดง ทองแดงด้านทองแดงเงาแล้วก็มาเป็นนิกเกิล ดังนั้นพอผิวนิกเกิลเปิดมันจะเห็นเป็นชั้นของของทองแดงก่อน อ่าถ้าเป็นเนื้อเหรียญทองแดงเลยมันก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรแต่ถ้าเป็นอัลปาก้า อัลปาก้าก็จะเห็นรองถ้ารองทองแดงก็จะเห็นทองแดงนะครับแต่แต่ถ้าเป็นรุ่น สี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คืออัลปาก้าแล้วก็ชุบชุบนิกเกิลเลยก็จะเป็นผิวแบบนี้นะครับก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับสำหรับรุ่น สี่นะครับรุ่นสี่กับรุ่นสี่สิบสามนะครับส่วนเหรียญนี้ก็เหรียญร้อยปี ทำบ่อยแล้วอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับแถมนะครับบล็อกธรรมดานะครับธรรมดา อ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็ยังคมอยู่ยังคมอยู่ อันนี้ก็ยังคมอยู่นะครับอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ อ่าบล็อกธรรมดา อืมนะครับ ครับถือว่าแถมนะยิ่งทำทำไปหลายคลิปแล้วนะครับทำไปหลายคลิปแล้วร้อยปีนะครับก็น่าจะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับท่านที่ชมเป็นประจำอยู่แล้วก็อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมก็รอติดตามชมคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรแล้วก็สายอีสานนะครับทั่วๆไปนะครับอ่าก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมก็ขอบพระคุณครับ